สบายดี LT Vision ครับ วันนี้ไอแจ็คมาบริจาคโลหิตนะครับ ที่สภากาชาดหรือสภากาแดงครับ นะวันนี้มาให้เลือด ก่อนอื่นก็ต้องเข้าไป เขียนเอกสารเนาะ เขียนปื้มเนาะแล้วก็ ไป เข้าคิวต่อคิวเนาะวันนี้ไอแจ็คมาต่อคิว คนหลายครับนะ เพื่อนร่วมโลกมีน้ำใจให้แก่กันเนาะ ก็หลังจากนั้นเนาะไอ้แจ็คได้จองบริจาคโลหิตออนไลน์นะที่ไทยมีก็จองออนไลน์ แล้วเขาก็ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเขาก็จะให้ไอ้แจ็คเดินเข้าไปเลยครับออนไลน์เร็วมากนะ ตอนนี้ไอ้แจ็คก็บริจาคโลหิตนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่า พยาบาล เพิ่นบอกให้ ถ่ายรูปเนาะ นะ เดี๋ยวถ่ายรูปไปเพิ่นหายเนาะอันนี้ไอ้แจ็คบริจาคเรียบร้อยแล้วนะครับก็เชิญชวนพี่น้องชาวลาวชาวไทยบริจาค โลหิตให้เลือดนะ เพราะว่าเลือดยังขาดอยู่เยอะนะครับให้กับ ผู้ที่ขาดแคลนนะครับ มาบริจาคกันหลายๆเด้อนะตอนนี้ไอ้แจ็คกำลังเดินไป รับ ของว่างนะหลังจากที่บริจาคโลหิตแล้วเขาก็จะให้ของว่างกันนะครับ ของว่างเพื่อให้ ร่างกาย ได้กินเนาะบางทีขาดน้ำตาลเนาะ นะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะไอ้แจ็คบริจาคเป็นครั้งที่47แล้วนะ47ละนะ47ละ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า เขาให้ขนมอะไรมาละ เขาให้ขนมอะไรมากินนะในกล่องนี้นะ มาเบิ่งกันเนาะในถุง ก็จะมีอะไรครับปั๊ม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 ตันตามปั๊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 ม มีอะไรโอ้โหขนมปังไส้ถั่วแดงนะมีอะไรอีกวับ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 มีอะไรอย่างนอนี่ น้ำผลไม้มาลี นะครับ มีอีกบอนะ เขาบอกให้ พูดคุยกันเนาะงดการสนทนานะครับ หลังจากที่กิน เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรารู้สึกหน้ามืดเนาะหน้ามืดเวียนหัวเราต้องนั่งพักนะครับแล้วก็ได้รับการกินน้ำนะได้รับการกินน้ำหวานนะเขาก็จะให้น้ำหวานเดี๋ยวเราจะลงไปนะครับเขาจะมีแจกเสื้อผ้านะครับมีแจกเสื้อ สำหรับผู้ที่มาบริจาค นะ สำหรับผู้ที่มาบริจาคเลือดให้เลือดกับสภากาชาด
2x ป่ะมีไหม
หรือสภากาแดงนะครับ
อ๋อ3โอเค
เดี๋ยวมาดูว่าไอ้แจ็คได้เสื้อแล้วเสื้องามบอนะ เป็นยังไงเนาะเสื้องามบอนะครับบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์เด้อพี่น้อง ຊາວລາວแล้วก็ชาวไทยเด้อ มื้อนี้ไอ้แจ็คไปก่อนเด้อ สบายดี